ปลัดกระทรวงกลาโหม เดินทางเป็นประธานวันสถาปนาศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ครบรอบ สี่สิบห้า ปี พลเอก สนิธชนก สังขจันทร์ ปลัดกระทรวงกลาโหม ได้เดินทางเป็นประธานในการประกอบพิธีสงฆ์ เนื่องในวันสถาปนาศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ครบรอบปีที่ สี่สิบห้า ของการก่อตั้งหน่วย ณ กองบัญชาการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ค่ายจิรวิชิตสงคราม ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หน่วยงาน กำลังพล ครอบครัว ตลอดจนอุทิศส่วนกุศลให้แก่กำลังพลของหน่วย ที่ได้เสียชีวิตในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติในสมรภูมิต่างๆทั่วประเทศ โดยพลโท ปวริศ ปั้นทอง เป็นผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ท่านปัจจุบัน ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ถือกำเนิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งในขณะนั้นกองทัพบกต้องประสบปัญหาการขาดแคลนอาวุธและกระสุนเป็นอย่างมาก เนื่องจากสหรัฐอเมริกาลดการช่วยเหลือทางทหาร ประกอบกับกองทัพมีภารกิจสำคัญในการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ดังนั้นพลตรีสัมผัส ภาสนยงพินโย ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ในขณะนั้น จึงได้ริเริ่มออกแบบและสร้างต้นแบบปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร และเครื่องยิงลูกระเบิดขนาดต่างๆขึ้นไว้ใช้เอง จนได้มาตรฐานและเป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชาชั้นสูง กองทัพบกจึงได้อนุมัติงบประมาณทำการก่อสร้างอาคารโรงงาน พร้อมทั้งจัดหาเครื่องจักรกลและเครื่องมือสำหรับในการสร้างต้นแบบที่สมบูรณ์ เพื่อนำเข้าสู่สายการผลิตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรียกว่าโรงงานต้นแบบการวิจัยพัฒนาอาวุธ โดยฝากการบังคับบัญชาไว้กับศูนย์การทหารปืนใหญ่ ต่อมากองทัพบกเห็นความสำคัญในการผลิตอาวุธขึ้นใช้เอง จึงอนุมัติให้จัดตั้งโรงงานสร้างปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิด กองบัญชาการ และโรงงานผลิตกระสุนปืนใหญ่และลูกระเบิดยิงขึ้นตามลำดับเพื่อเป็นหลักประกันในความมั่นคงด้านการทหาร ที่สามารถพึ่งตนเองได้ในภาวะไม่ปกติ เพื่อลดการสูญเสียงบประมาณให้แก่ต่างประเทศให้มากที่สุด ในการที่จะต้องจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีราคาแพงจากต่างประเทศ ตลอดจนเพื่อเป็นแหล่งหารายได้เข้าประเทศอีกทางหนึ่ง หากอุตสาหกรรมป้องกันประเทศมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด
ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ
กองทัพบก
ได้พัฒนาขีดความสามารถในการวิจัยพัฒนาและผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่อง
ต้องประสบปัญหาการขาดแคลนอาวุธและกระสุนเป็นอย่างมาก เนื่องจากสหรัฐอเมริกา
จนกระทั่งปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ลดการช่วยเหลือทางทหาร
ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธได้รับการรับรองระบบคุณภาพไอเอสโอเก้าพันหนึ่งจากสถาบันอาร์ดับเบิลยูที
ประกอบกับกองทัพ มีภารกิจสำคัญในการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ จึงเป็นแรงบันดาลใจให้
ยูวีประเทศเยอรมันซึ่งเป็นการรับรองในเรื่องของการออกแบบการวิจัยการผลิต
พลตรีสัมผัสภาสนยงภิญโญ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่
การติดตั้งและการให้บริการ
ในขณะนั้น ได้ริเริ่มออกแบบสร้างปืนใหญ่
โดยมีนโยบายคุณภาพดังนี้เทคโนโลยีทันสมัยพัฒนาก้าวไกลวิจัยสร้างสรรค์บริหารเป็นระบบในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ขนาดหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรและเครื่องยิงลูกระเบิดขนาดต่างๆขึ้นใช้เอง จนได้มาตรฐานและเป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชาชั้นสู
ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ได้รับการปรับโอนจากหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบก เป็นหน่วยขึ้นตรงศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ตามแผนการปฏิรูปกระทรวงกลาโหม และการปรับปรุงโครงสร้างกองทัพไทย และให้ใช้ชื่อว่า ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา
ทั้งหมดนี้เป็นลูกกระสุนจริงเลยใช่มั้ยคะ ไม่อยากจะ